하고 계시는 짜뚜롱 끄어랏 스타마스터님을 박수로 맞아주세요.
안녕하세요 จตุรงค์เกิดรัตน์ Star Master จากประเทศไทย สวัสดีครับ ก่อนที่ผมจะมาทำธุรกิจอะโทมี่ครับ ผมเคยทำธุรกิจเกี่ยวกับการซื้อขายนำเข้ารถจากประเทศญี่ปุ่น แต่ว่าวันหนึ่งครับได้มีผู้มาแนะนำธุรกิจนี้ให้ฟังเป็นสปอนเซอร์ชาวเกาหลีครับ ได้แนะนำธุรกิจนี้ให้กับผม และผมมีความรู้สึกว่าธุรกิจนี้น่าสนใจ ตอนแรกครับ แต่ตอนแรกไม่สนใจนะครับ เนื่องจากเป็นธุรกิจขายตรง แต่เมื่อลองศึกษาดูครับไม่ปิดโอกาสในชีวิต ก็พบว่าธุรกิจของอะโทมี่เนี่ยเติบโตเร็วมากๆเลยนะครับในระยะเวลาอันสั้น นอกจากนั้นครับเมื่อผมเข้ามาทำตรงนี้ ผมก็ตั้งใจครับ และทำธุรกิจอะโทมี่ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนะครับ การที่อะโทมี่เข้ามาในชีวิตนะครับทำให้ผมมีความรู้สึกว่าผมกล้าที่จะมีความฝันครับเพราะว่าการมีความฝันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเรามีความฝันผ่าน
ทุกคนได้ ยินเสียงภาษาไทยใช่ไหมคะ
life scenario ได้ครับ
ค่ะสามารถเปิดเสียงภาษาไทย
แล้วก็ออกแบบความสำเร็จของเรา
ฟังจาก main audio ได้เลยนะคะ
ได้นะครับ สำหรับ การที่เราเข้ามาสู่ธุรกิจนี้ครับเราได้ฟังครับการ บรรยายของท่านประธานครับในหัวข้อ Life Scenario นะครับทำให้ผมเนี่ยกล้าที่จะมีความฝันครับและก็ผมก็มีความฝันที่วันนี้ครับผมได้วางแผนอนาคตของผมไว้แล้วนะครับทั้งหมดแล้วนะครับและวันนี้นำมาเล่าให้ทุกท่านฟังเนี่ย3หัวข้อด้วยกัน หัวข้อแรกครับเรื่องแรกคือเรื่องของบ้าน ผมคิดว่าบ้านเนี่ยสำคัญมากๆ เพราะว่าบ้านเนี่ยเป็นที่ที่เราต้องอยู่อาศัยในทุกวันครับ แล้วก็บ้านยังเป็นสัญลักษณ์ของความรักครับ ความผูกพันของทุกคนในครอบครัว ปัจจุบันเนี่ยผมอาศัยอยู่ในบ้านเดี่ยว 2 ชั้นบนเนื้อที่ 80 ตารางวาด้วยกันนะครับ แต่ว่าบ้านหลังนี้เก่าแล้วครับ มีอายุ 30 ปี ก็ตั้งใจว่าจะรื้อบ้านหลังนี้ทิ้งครับนะฮะในปลายปี 2026 ครับ และสร้างบ้านใหม่ครับใน ที่เป็นบ้านเดี่ยว 3 ชั้น เต็มเนื้อที่ขนาด 800 ตารางเมตรด้วยกันครับ ก็เป็นบ้านที่ใหญ่ครับ แล้วก็ออกแบบด้วยสีขาวและสีทองครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ เพราะผมต้องการให้นักธุรกิจทุกคนที่เข้ามาในธุรกิจนี้มีความเชื่อมั่นว่าธุรกิจขายตรงนี้สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ครับ แล้วก็ทำให้เขามั่นใจในธุรกิจอะโทมี่ของเราครับ สวยใช่ไหมครับบ้านหลังนี้นะครับนะผมตั้งใจที่จะรื้อบ้านเก่าครับ แล้วสร้างบ้านใหม่ให้แล้วเสร็จในปี 2027 ครับนะฮะแล้วก็ความฝันที่ 2 ของผมครับ ผมเป็นคนชอบรถยนต์มากๆครับ แล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์เนี่ยมาตลอดชีวิตเลยนะครับ ก็ทำให้ปัจจุบันนี้มีความฝันครับที่อยากได้รถสักคันหนึ่งนะครับ เป็นรถ Mercedes-Benz นะครับ EQS SUV Maybach ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษครับ สวยงามมาก ๆ เลยนะครับประสบกับเหมาะกับความประสบความสำเร็จกับธุรกิจอะโทมี่มูลค่า 12.5 ล้านบาท ผมตั้งใจว่าจะซื้อในปี 2028 ครับ เพื่อเป็นของขวัญหลังจากที่สร้างบ้านสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ความฝันสุดท้ายที่ผมจะแชร์ในวันนี้ครับเป็นเรื่องของการบริจาค นะฮะปัจจุบันเนี่ยผมบริจาครายได้จากอะโทมี่ประมาณ 10%ผ่านทุกช่องทางที่เกี่ยวกับการกุศลครับ โดยเฉพาะกรณีเกิดภัยพิบัติต่างๆ เช่นน้ำท่วมไฟไหม้นะครับหรือแผ่นดินไหวก็ตามนะฮะแล้วก็ผมได้บริจาค ส่วนหนึ่งครับที่ผมรู้สึกว่าเป็นการบริจาคที่คุ้มค่ามากๆ คือบริจาคให้กับมูลนิธิ Compassion มูลนิธิ Compassion ครับปัจจุบันผมอุปถัมภ์เด็ก 2 คนครับ และตั้งใจว่าทุกๆ รายได้จากอะโทมี่ที่เพิ่มขึ้น 150,000 บาท ผมจะอุปถัมภ์เด็กเพิ่มขึ้น 2 คน และผมก็คำนวณเรียบร้อยครับ ในวันที่ผมเป็น Imperial Master ผมจะสามารถดูแลเด็กนะครับหรืออุปถัมภ์เด็กได้ 50 คน ผมเชื่อมั่นครับและศรัทธาว่าความฝันของผมทุกข้อจะเป็นจริงได้ครับ แต่ไม่ได้ด้วยความเก่งของผมครับ แต่ด้วยระบบที่ยอดเยี่ยมของอาโทมี่นะครับ ในวันนี้ผมถึงเป็นสาเหตุครับที่ผมมายืนอยู่ณ Korea Success Academy แห่งนี้ แล้วนอกจากนั้นผมไม่ได้มาคนเดียวครับ มากับทีมงานของผมอีก 30 คน บินตรงจากประเทศไทย ซึ่งมานั่งอยู่ในที่ประชุมแห่งนี้ครับ นอกจากนั้นครับคนไทยและผมเชื่อว่าทุกคนที่นั่งอยู่ตรงที่นี้ รวมถึงคนที่อยู่ทางบ้าน ทุกคนครับอยากประสบความสำเร็จไปกับธุรกิจอะโทมี่สุดท้ายนี้ครับผมได้ตั้งใจครับและตัดสินใจมีเป้าหมายอย่างชัดเจนมาก ๆ ว่าในปี 2025 นี้ เดือนกันยายน ผมจะขึ้นเป็นสมาชิก Leader Club ครับนะฮะนอกจากนั้นในปีนี้ครับ ผมจะทำให้partner ของผมครับที่เดินตามกันมากลายเป็น Auto Sales Master 30 คน ผมมั่นใจเหลือเกินครับว่าทุกคนครับทุกท่านที่นั่งอยู่ที่แห่งนี้ ทุกท่านสามารถมีความเชื่อในตัวเอง มีความศรัทธาในตัวเอง และมีฝันให้ชัดเจน ฝันนั้นจะกลายเป็นจริงคำสมิดาขอบคุณครับ
네.